ขนาดไหนไปชมครับ
ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เราจะไปกันที่หมู่บ้านร้างริมน้ำแห่งหนึ่ง ที่เคยเกิดเหตุฆ่าข่มขืนสาวโรงงาน แล้วนำศพมาถ่วงน้ำด้วยแท่งปูนซีเมนต์ขนาดใหญ่เพื่ออำพราง แต่ศพกลับลอยขึ้นมาได้ สร้างความหวาดกลัวแก่ผู้ที่อาศัยอยู่เป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็จะมีคนพบวิญญาณหญิงสาว กรีดร้องดังทั่วละแวกหมู่บ้าน โดยเฉพาะบ้านหลังนี้ที่อยู่ใกล้ท่าน้ำของหมู่บ้านมากที่สุด
เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้านครับแล้วก็มาถึงในช่วงนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นช่วงของล่าท้าผีนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ผมบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าผมอยู่ในที่ที่ถือว่าเป็นที่ที่อาถรรพ์อีกที่หนึ่งนะครับซึ่งดูจากพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ต้องบอกว่าไม่ปกติแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมเปิดไฟสว่างก่อนเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยสว่างอยู่แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราทำงานกันจริงๆเนี่ยนะครับบรรยากาศทั้งหมดนั้นเนี่ยจะมืดเลยไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูทีมงานดับไฟครับ นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับที่เป็นลักษณะของกล้อง night shot นั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นผมเนี่ยนะครับ ขาวๆซีดๆนะครับแล้วก็จะเห็นตาผมเนี่ยสังเกตได้ว่าจะเห็นตาแบบว่าเขียวๆหน่อยนะครับนี่คือในส่วนของกล้อง night shot ที่เราใช้ในการถ่ายทำแต่ละครั้งในการที่ออกมาเขาเรียกว่าปฏิบัติการในการล่าท้าผีกันอ่ะนะครับนี่คือตัวอย่างกันละกันแต่ว่าตอนนี้ทีมงานเปิดไฟได้แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยมาเจอสองคนแรกก่อนนะครับถือว่าเป็นดารารับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับคนนึงก็คือน้องซานิอีกคนนึงก็คือน้องตีนั่นเองเชิญครับ
ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้ เราได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อและสาวสวยเสียงดีจากบ้าน AF นั่นก็คือคุณตี๋และคุณซานินั่นเองครับ
เรื่องความเชื่อเกี่ยวเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณส่วนตัวแล้วมีความเชื่อมากน้อยขนาดไหน
ครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าวิญญาณหรือผีเนี่ยมีจริง เพราะว่าผมคิดว่าทั่วทั้งโลกอ่ะไม่งั้นทั่วทั้งโลกคงไม่เห็นกันหรอกหรือว่าคงไม่มีทางที่แบบทุกคนจะต้องตาฝาด
ครับ
ผมว่าต้องมีที่คนที่เห็นจริง ๆ ต้องมีแน่นอนผม
วันนี้ก็ขอมาลองดูสักตั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ก็ ถือว่ามาครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วกันครับผม
อ่ะ ไหวไม่ไหวเอาที่ใจเนี่ยไปถึงก็แล้วกันนะครับซานี่เองอ่ะ
ได้ครับ
คือหนูว่าแบบคนไม่เจอไม่รู้นะ คนที่ดูทางบ้านก็รู้สึกกลัวในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าพอมาเจอจริงๆอ่ะ คือจากคนที่เคยคิดว่าเอ้ยไม่มีอะไรจากคนที่เคยคิดว่ากล้าหนูว่าหลายๆคนน่ะ
ครับ
มาถึงจริงๆอ่ะขนลุกทุกคน
เดี๋ยววันนี้ลองดูกันแล้วกันนะแต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ซานิกับตีเท่านั้นมีจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ส่งเมลเข้ามาที่ ghosttv@workpoint.co.th ของเราเนี่ยนะครับสองคนด้วยกันวันนี้ที่จะมาร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยกันหนึ่งก็คือน้องกระต๊อบอีกคนนึงก็คือน้องเทลมีเชิญครับ
คุณเทล หนุ่มน้อยนิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง และคุณต๊อบสาวสวยผู้รักในการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจ
กระต๊อบครับเป็นยังไงบ้างนะครับได้มาในช่วงของล่าท้าผีตรงนี้
สยองค่ะ
สยองเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ
ใช่ นั่งอยู่ก็สยองกันแล้วค่ะบิวกันเอง
นะฮะ เดี๋ยวพี่เล่าถึงประวัติของที่นี่ก่อนอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยนะครับจากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยคือน่าจะเป็นที่ที่อาถรรพ์อีกที่หนึ่งนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ดีทางด้านนู้นนะครับเด็กๆก็คือเคยมีเรื่องเล่าว่ามีสาวโรงงานนะครับเขาก็มายืนรอรถนี่แหละนะครับดึกๆแล้วก็ปรากฏว่าช่วงที่รอรถเนี่ยปรากฏว่ารถยังไม่มาก็ไปเจอพวกคนที่ไม่ดีนะครับลากน้องเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไปข่มขืนทางด้านนี้นะครับพอข่มขืนเสร็จแล้วเนี่ยก็ฆ่าเขานะครับแล้วก็เอาศพของน้องเนี่ยนะครับ มัดศพแล้วก็ทิ้งศพของน้องลงไปในบ่อน้ำทางด้านนู้นนะครับแล้วก็เหมือนกับ คงแบบว่าคงจะเหมือนจิตวิญญาณของเขาอ่ะคงจะเรียกร้องความเป็นธรรมครับศพที่จมอยู่ที่ในน้ำเนี่ยก็เหมือนกับทะลึ่งขึ้นมาแล้วก็มีคนมาพบศพเข้าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าเสียงล่ำลือคราวนี้มากันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยบางทีรถบรรทุกรถ10 ล้อผ่านมาแล้วมาจอดเนี่ยนะครับเห็นเป็นเหมือนผู้หญิงเนี่ยเดินไปเดินมานะครับอยู่ตรงบริเวณนี้
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของสถานที่นี้ สถานที่ที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่จะต้องเข้าไปวัดใจในความกล้าของตัวเองเพื่อที่จะไปช่วยเหลือดวงวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานในสระน้ำ ภารกิจล่าท้าผี3ภารกิจของเราในวันนี้จะช่วยให้เราได้สัมผัสกับดวงวิญญาณที่ทนทุกข์ของเธอได้หรือไม่ไปติดตามชมกันครับ ภารกิจที่1ค้นหาชุดสาวโรงงานจากสระน้ำและนำมาใส่กลับด้านเพื่อที่จะสัมผัสกับวิญญาณให้ได้จากนั้นภารกิจที่2ทำพิธีกรรมที่คุณป๋องสั่งเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณมาถ่ายรูปด้วยหลังจากนั้นจึงไปปฏิบัติภารกิจที่3โดยทั้งสองทีมจะต้องรวมกันเล่นผีถ้วยแก้วเพื่อสอบถามเรื่องราวจากวิญญาณทีมใดไม่กล้าปฏิบัติภารกิจสามารถขอยอมแพ้ได้
เดี๋ยวจะให้คู่ที่ไปก่อนคือคู่ของตี๋กับกระต๊อบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้ซานิกับเทลมีเนี่ยไปหลบที่รถตู้ก่อนแต่ว่ากติกาก็คือนะครับอย่างที่บอกว่าห้ามนะครับพระนะครับของขลังวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆห้ามมีเลยนะครับถอดให้หมดนะครับแล้วก็เรื่องของใจแล้วอย่างที่บอกว่ามีอะไรก็อย่าวิ่งนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ซานิกับเทลมีนะครับไปพักที่รถตู้ก่อนนะ
คุณซานิและคุณเทลจะต้องเข้าไปพักในสถานที่ที่ทีมงานเตรียมไว้จนกว่าคู่แรกจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จ
ถ้างั้นเนี่ยทั้งสองคนพร้อมนะเดี๋ยวจะเริ่มต้นกับภารกิจล่าท้าผีของเราในคืนนี้กันนะครับขอให้โชคดีครับ
เงาสะท้อนบนผืนน้ำเบื้องหน้าเป็นบ้านสองหลังที่อยู่ใกล้บ่อน้ำที่มีผู้หญิงถูกฆ่าถ่วงน้ำที่นี่และมีผู้พบเห็นดวงวิญญาณของเธอวนเวียนอยู่ในบ้านสองหลังนี้เช่นกัน
ตีเดินลอดตามทางมานะครับ
เออ
ครับผม
มีอะไรอย่าวิ่งนะ
ครับผม
ครับ
ภารกิจที่1ทั้งคู่จะต้องค้นหาชุดสาวโรงงานจากสระน้ำให้พบเพื่อนำมาใส่กลับด้านและทำภารกิจอื่นๆเพื่อสัมผัสดวงวิญญาณของหญิงสาวให้ได้
ครับผมเอ้ยมัน
โอเคครับ มาเดี๋ยวต๊อบจับ โอเคครับ
ธูปอยู่ตรงเสาฮะจุดคนละหนึ่งดอกครับ
แล้วธูปตรงเสาตรงนั้น เอา ซ้ายมือครับ
จุดธูปแล้วตั้งจิตอธิษฐานนะ
ครับ
ขอให้วิญญาณของผู้หญิง ที่ถูกฆ่าแล้วเอาศพทิ้งถ่วงน้ำเนี่ยครับ ให้ขึ้นมากับเรา
ขอให้
ขอให้ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณของศพผู้หญิงที่
ที่อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำนะครับ ช่วย
ขึ้นมากับเรา
ขึ้นมากับเราครับผม
อ่า
เคลี้ยงธูปลงไปในน้ำครับ แล้วก็นั่งลงครับทั้งคู่เอาเท้าจุ่มน้ำครับ
ภารกิจที่ดูธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการวัดใจทั้งคู่ด้วยเช่นกันเพราะการต้องจุ่มเท้าลงไปในสระน้ำที่เคยมีศพผู้หญิงถูกถ่วงน้ำเอาไว้แม้จะทำให้สามารถสัมผัสกับวิญญาณเธอได้แต่เธออาจจะไม่พอใจในการกระทำนี้สักเท่าไหร่ไปชมกันครับว่าทั้งคู่จะพบเจอกับสิ่งผิดปกติใดๆหรือไม่
ได้ไหม
ไหนบอกความรู้สึกกับพี่กับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ดิ
มันเสียวครับคือผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
ไม่
ครับ
เกินคำบรรยายค่ะไม่สามารถอธิบายได้
มันเย็นด้วยครับตอนนี้มันเย็นมากครับ
อืม
น้ำเย็น